นี่คือใต้สะพาน เออ สามบาทค่ะ คู่ของไฟแล้วก็นี้ค่ะ ขวดเบียร์อีกสามบาท ได้เก้าบาทสมดังหวังค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้อากาศแสนดีมากๆเลยค่ะ วารุตาจะไปเก็บขวดที่ริมแม่น้ำรัว เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ แล้วก็วารุตาก็อยากขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้วารุตากับแฟน ขอให้ความดีตรงนี้ส่งคืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ริมแม่น้ำรัวกันเลยค่ะ วารุตาหวังว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้ริมแม่น้ำรัวน่าจะสร้างความโชคดีให้กับวารุตา ร้านไอติมเปิดแล้วค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ ไปกันเลย ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะวันนี้ วันที่แสนดีวันที่มีแดด ขอให้ความหวังของวารุตาเจิดจ้าเหมือนกับแสงแดดที่กำลังส่องตอนนี้ คนก็จะมานั่งเล่น มาอาบแดด มารับลม รับบรรยากาศ พ่อแม่ก็จะพาลูกปั่นจักรยานค่ะ บรรยากาศแบบนี้ มีแต่คนอยากจะออกค่ะ วารุตาเดินมาถึงครึ่งทางยังไม่เจอขวดเลยค่ะ ยังไงก็ต้องมีหวังให้เจอจ้าเหมือนกับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังส่องอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็มาคนเดียวค่ะ แฟนไม่ได้มาด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินเก็บคนเดียวก็ได้ มองซ้ายมองขวาก็ยังไม่เจอขวดสักใบเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปดูตรงสนามหญ้าค่ะ ริมแม่น้ำรัวก็ยังมีผู้คนมานั่งเล่นกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ น้ำใส หญ้าเขียวขจี วารุตาก็ยังไม่เจอขวดเลยค่ะ แต่เข้ามาดูมุมนี้นะคะ แอปเปิ้ลยังอยู่ค่ะ แต่เหลืออยู่ซีกเดียวแล้ว มุมนี้ก็หายไปเลยค่ะ สองลูก นี่คือต้นแอปเปิ้ลค่ะ ลูกเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ลูกที่ของเขาหล่นลงมา รุตาเจอเห็ดค่ะ นี่ สวยจัง ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีผู้คนพาหมามาเดินเล่นกันค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆ แต่วรุตายังไม่เจอขวดแม้แต่สักใบเดียวเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่สิ้นหวัง นี่ค่ะ วรุตาเห็นโฟมอยู่ในน้ำเดี๋ยวขอเก็บไปทิ้งเลยค่ะ โฟมเวลาเอาอาหารมามากินแล้วก็ ไม่เอาไปทิ้งตรงถังขยะ เขาก็จะลอยฟ่องอยู่ในน้ำแบบนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ยอมรับเลยนะคะว่า สดชื่นมากๆสำหรับฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ วรุตาจะเดินครบรอบที่ริมแม่น้ำรัวแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่เจอ ขวดแม้แต่สักใบเดียว ไปต่อเลยค่ะ บางครั้งเราก็ต้องยอมรับกติกานะคะว่าไม่มีใครได้อะไรเสมอ แล้วก็ไม่มีใครที่เสียอะไรเสมอเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าวันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ตราบเท่าที่ดอกไม้ยังสวยงาม ชีวิตของเราก็ยังไม่สิ้นค่ะ เดี๋ยวเอาโฟมไปทิ้งตรงถังขยะค่ะ ยังไงวรุตาก็ไม่ยอมแพ้เดินต่อเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเดินลงไปใต้สะพาน ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างล่าง ผู้คนบางทีเขาจะลงไปนั่ง ไปนั่งดื่มเบียร์ไปนั่งกันแบบสงบสงบนะคะ เดี๋ยวเราลงกันไปด้วยกันค่ะ นี่คือทางลงใต้สะพานนะคะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่คือใต้สะพาน วรุตาเจอสามบาทค่ะ ผู้คนก็จะมาก่อกองไฟแล้วก็นี้ค่ะ ขวดเบียร์อีกสามบาทค่ะ มองหาอีกหน่อยนี่คืออีกสามบาทค่ะ นี่บรรยากาศใต้สะพานค่ะ มองซ้ายมองขวาหาดูนะคะ นู่นค่ะ วารุตาเจออีกแล้ว สองขวดด้านในฝ่าดงตำแยไปนิดหน่อยค่ะ นี่ก็คือสามบาท นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกสามบาทค่ะ มุมนี้นี่คือราวเหล็กนะคะ ที่ต่อมาจากสะพาน เพื่อที่จะกักน้ำไม่ให้น้ำไหลแรงและอีกอย่างอะไรที่มันเป็นท่อนซุงหรือเป็นอะไรเขาก็จะดักไว้มุมนี้ก่อนค่ะ มองหากันต่อนะคะ วรุตาจะเจอเก้าบาทไหม ขอเป็นเก้าบาทค่ะ วรุตาได้เก้าบาทสมดังหวังค่ะ บรรยากาศใต้สะพาน วรุตาไม่แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าลงมาค่ะ เพราะว่ามันมืดครึ้มมากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่อับผู้คน วรุตาเจออีกเก้าบาท โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ นี่คือเก้าบาท เดี๋ยวมองมุมนี้อีกหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยววรุตาก็จะขึ้นแล้ว มุมนี้ก็เป็นมุมที่เด็กวัยรุ่นที่เขาต้องการความเป็นส่วนตัวเขาก็จะมานั่งกันมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีเลย วรุตาเตยไฟแช็กหนึ่งอันค่ะ นี่คือเนินที่เราต้องขึ้นไปนะคะ ลุยกันเลยค่ะ อีกมือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งถือถุงใส่ขวด สองก้าวเท้าก็ย่างกันสลับเดินขึ้นมาข้างบนค่ะ เห็นสะพานอยู่ข้างหน้าไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่อยู่ข้างหน้านั้นวารุตาจะเดินลงไปใต้สะพานลอยค่ะ การเดินลงไปแบบนี้นะคะ เป็นการเสี่ยงอีกอันหนึ่งจากขอบถนนแล้วก็ลงไปแบบนั้นเลยค่ะ ลงกันไปเลย เวลาเดินนะคะ ต้องเดินช้าๆ เท้าจิกเอาไว้ค่ะ เรามีรากไม้ก็พอช่วยพยุงได้บ้างนะคะ แต่อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ วรุตาว่าจะพาเพื่อนๆไป แต่สุดท้ายก็บอกว่า ห้าม ผ่านเข้าไปนะคะ ไม่อนุญาต ถ้าเข้าไปแล้วก็จะโดนปรับเลยค่ะ อย่างนั้นเราถอยหลังกลับกันไปเลยค่ะ ห้ามผ่านเข้าไปแล้วค่ะ ใครฝ่าฝืนก็ต้องโดนปรับ เราก็อย่าไปฝ่าฝืนกฎเขานะคะ ก็ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเอาขวดไปคืนแล้วมาลุ้นกันนะคะ ว่าวารุตาวันนี้ได้สักเท่าไหร่ไปกันเลย คิดถึงแกะ แกะไม่มีแล้วค่ะ แกะกลับบ้านหมดแล้ว วารุตาต้องรออีกหนึ่งคิวนะคะ ได้หนึ่งยูโรสิบห้าเซนต์เดี๋ยวไปรับเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะ วารุตาได้หนึ่งยูโรสิบห้าเซนต์ค่ะ สำหรับริมแม่น้ำรัววารุตาก็ได้สี่สิบบาทกลับบ้านค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย